ครับสวัสดีครับ ก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่สู่ช่องยูทูบสื่อครับ เอา คุยหน้างานกับเจ้าศิษย์เจริญครับ ดันเข้าล้มครับพี่น้อง ล้มทั้งทุ่งครับ บ่ได้ล้มเล่นๆนะพี่น้องล้มอีหลี ล้มคักล้มแน่ครับ
เฮ็ดคือปานซ่อมดันซ่อมเดิมแท้มีสองเครื่องสามเครื่อง
อืม อู้
ใช่ตัว
เป็นไง
เมื่อยตัวพอ
บ่
สู้หมอบัน
แม่น
เดี๋ยวพอสู้ให้เบิ่งตรงสือเออคือพ่อไล่ไล่
เอา หน้างานเมาครับอยู่นี่ พี่นาผมก็สิออกรถมาเกี่ยวนะครับ เป็นน่าจะซุปเปอร์กรมั้งพี่นา ได้ได้
จื้อไว้เด้อครับแต่เสียเบียบ่ออกมา
ได้เด็กออยเลอร์ละผู้หนึ่ง เจ้าเนี้ยเด็กออยเลอร์
โอ้ย บ่ได้ไปหาสิไปหาเป็นน้องคนตอนนั้นเด้
บ่ให้อยู่ตู้แอร์นำเด้ให้นั่งคือยังหมอนั่นให้ดี
บ่เฮ็ดตู้แอร์สองอัน
บ่ให้เจ้านั่งอยู่ข้างนอกฟังเสียงรถเบิ่ง
นั่งอยู่ห่มก็สิยินแต่เสียงมัน
โอ้รถกำลังลงยามค่ำเนาะโซนนี้เนาะ
มาซอยกันบ่เพิ่น
คือ เอาดันยาวๆครับหน้างานนี้ โอ้น่าให้ยาวเหยียด
รอบละห้านาทีเนาะ
อืม
เป็นขาปัดเบิด
ถ้าคูโบต้าเกี่ยวได้แบบนี้เฮ็ดจั่งใดเกาะ ถ้าคูโบต้าเกี่ยวได้แบบนี้เฮ็ดจั่งใดเกาะ
น้ำหาอู
โอ้นำหาอู่เลยบ่
เขากับเกี่ยวได้คือกันเขาก็ตากอะไรแต่ไปในเพราะว่าวันนี้
แม่นซั่นบ่
มันไปเรื่อยๆ
คันผู้ใหญ่กินคำใหญ่เนาะ
แต่เครื่องมันเนาะ
อืม เนี่ยคูโบต้าคือบ่วางเครื่อง เจ โอ เขาเจ้า
ห่วยพอปากคอเข็นศอกไปใส่เครื่องใหญ่ปันสิบ่เบิดมื้อละเท่าได้ลิตรบ่
โอ้โดบก่อนแล้ววะ
เอามาแก้หน่อยสิ
อู้เขาเกี่ยวอันบักเขายาวๆนะหนีน้ำท่วมนะ เคยเห็นบ่
บ่
บ่เคยเห็น เป็นตาม่วนวะ เอ้าเด็กออยเลอร์เราไปไส
รถเขามันคล่องเขาบ่ได้มีเด็กดอก
โอ้ นั่งขาไขว่ห้างอยู่เถียงพู้นว่าติ ท่าเติมแต่น้ำมัน ข้างก็บ่ได้เก็บ บ้านข้อยอยากให้มันเป็นแนวนี้ติ
อุ้ยบ่เก็บข้างจะได้ก็ห่วงอยู่ผ่านเต็มหนึ่งแฮงดีแล้วก็สิจงไว้บักหลายพุ่นแหล้ว
เว้ยด่าคอเจ้านั่นติ
ขนาดแง่เขาไปเอาบ่ฮอดก็ยังเว้าพื้นกันอยู่
ฝนบ่ตกเว้ย โอ้แน่นอนเลย
แหลมนี่ก็ได้
แต่ว่าข้อยนบมือก่อนออกอยู่เช้า โอ้ยอย่าตกเลยวะ
ถ่ายอีกคลิปหนึ่งครับมันก็สิจบไปได้คลิปประมาณแม่นแล้วเจ้าได้เปิดเลย
เปิดสี่นาทีเด้ เอ๊ะ
เบิ่งว่า
จักหน่อยก็ยืนกดดันเขาเด้
สู้มาคือเก่าเนาะบ่บ่ไหวดอกบ่ย่างบ่ได้ดอก
หาวคือเด็กน้อยเขาติ สิไปหาวคือข้อยบ่ได้เด้ข้อยมันแข็งแรงอยู่ เอา ลุยกันต่อครับ ศิษย์เจริญการช่าง สองพันยี่สิบครับ รถสี่ปี โอ้สามปีครับ เทอร์โบคู่ด้วยครับ ตัวเดินสองร้อยครับ โซ่สี่สิบแปดข้อ รูลเลอร์ล่างสิบเอ็ดลูกครับ ปากเกี่ยวสามเมตร ตู้หกครับ เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี นะครับ สอง หกศูนย์ เทอร์โบคู่ครับ อุ้มอยู่ที่สองตัน ห้าหาสองตันเจ็ดนะครับ นิ่มมาก ก็เจอข้าวล้มนี่ไม่สะทกสะท้านเขาเลยครับ แบบเดินนิ่มๆนะครับพี่น้อง
ผู้ใดมาเว้าไทยเว้าลาวอยู่นี่ลมครับ
ตัวเทพขางข้างหน้าเขาเดี๋ยว อาจารย์ไงเพิ่นว่า ถ้าคูโบต้า ย่างได้ซ้ำนี่ ห่วยบริษัท
โอ้ยเขาสิไหมไปหาว่าโลกคิดเลย
แม่นบ่
เขาไหมได้พอ
ถ้ารถน้อยเนาะคันสันเนาะ
เออ
เออ ถ้ารถน้อยย่างได้ซ้ำนี่ รับสมัครลูกน้องไว้โลดว่าซั่นจักซาวคนว่าซั่น บ่ว่าแต่เป็นสิเป็นคูโบต้ายันมาบ่ ซูมไลออน
ไปเกี่ยวเด้อ
ถ้าอาจารย์ใหญ่เพิ่นว่านะครับ ถ้าย่างได้ซ้ำนี่ เตรียมเปิดอู่โลดแล้วว่า
โอ้ดันดีขนาดครับ
ดันยังได้เดียวนี่ ท้ายรถเกี่ยวเลย
โอ้
ท้ายรถเกี่ยวยังว่าเฮ้ย
โหเกี่ยวดีขนาดครับ
เออสิว่าดันจังได๋บ่แม่นไอ้หนุ่มเวทเขียวได้อยู่นี่ มือก็กอดีขนาดครับ คือบ่กลางห่ม มันจังเท่ต้องมีสไตล์แต่ยืนกลางห่มอยู่กลางขนาด
ป้าพุ่นละแดดบ่มี อ่า โอ้ยรอบละห้านาทีครับพี่น้องเอ้ย ลดลงแล้วล่ะเหลือรอบละสามนาทีแล้วล่ะ เกี่ยวไปเกี่ยวมาก็แล้วคือกันตัว
หน่อย คันใหญ่บ่แล้วยังสิแล้วเว้ย แต่ข้อยสั่งรุ่นใหญ่กว่านี้อยู่ปากเกี่ยวสี่เมตร
เจ้าเจ้าเกี่ยวสองเมตรหานี่มันไปหน้ามันบ่ได้อยู่
ปากเกี่ยวสี่เมตรข้อ เมตรหนึ่งว่าซั่น โอ้ข้อเมตรห้าสิบว่าซั่นนะ
เครื่องสี่แปด
ตู้ อืมตู้
ตู้แปดฟุต
อืมแปดฟุตแปดฟุตหก
ตู้แปดฟุตแบบรถสีจัมโบ้เด้
เออ ว่าเป็นตาส่วงดีเว้ย หม่ำใส่ข้าวเดียวเนาะหน้าให้ใหญ่เนาะ
ไปซื้อรถเกี่ยวต่างประเทศที่มาเกี่ยวเลย
มันย้ายยาก
รถเกี่ยวล้อยาง
มันย้ายยากซุม มันเกี่ยวนาข้อยบ่ได้นาข้อยมันมีน้ำ
โอ้เบิ่งโคตรดีขนาด อ้ายเดี๋ยวเรียกเลย
ยามนี้ว่าแม่นพระเอก เบิดหน้างานจอดถิ้มปะง่างอยู่อู่พู้น แต่พวกนี้เขาบ่จอดถิ้มคือบ้านเราเด้อ
เขามีตลอด
อืม บ้านเราจอดให้ไก่ขี้ใส่ก็มีเว้ย รถน้อยน่ะ
จอดอยู่น้ำหอมม่วงนั่นแหละ
เออ ยามนี้ว่าแม่นพระเอก สิบ่ให้ซ่อมมันจั่งใด จอดนำร่มม่วงแหน่ สุบอยู่ต้นคูนแหน่ เป็นคอกไก่ก็มีลางคัน
ก็ถามแล้วเว้ยแล้วเกี่ยวได้หมดเลยจักไรวะ
ฮ้าย สามสิบบ่หลุดเด้อ เกียนหนึ่ง อิหยังคือเกียนหนึ่งวะ เกียนหนึ่ง
เย็นมึงก็ตันตัว
บ่ คือบ่ว่าตันวะ
บ่เขาบ่ว่าคือกันระหว่างเนาะ
เออ แต่ข้อยบ่เข้าใจคำว่าเกียนนี่ ข้อยว่าแม่นเกียนหนึ่งมันหลายกว่าตันบ่ข้อยว่า
แล้วก็ถังนั่น
หือ
จักถังมันเตืองเป็นตันวะ มันสิมีบาง บางจังหวัดเตือนเป็นถัง
ถังแนวใดบัดนี้
มันสิมีอยู่ในคณิตศาสตร์เด้จักถังนี่ล่ะมันเป็นตัน
บ่ บ่รู้จัก บ่รู้จัก อ้าว สองไร่นี่น่าจะวังอุ้ม ถึงบ่ แต่เขารีบหลายเนาะ เบิ่งจากขี้โพวะ นาประมาณนี้ จักไร่วะ เออ ห้าไร่มีอยู่ดอก บ่ห้าหรือสี่ สี่ไร่เหรอข้อยว่า
ไม่เห็นหาบ่
สี่เหรอเนาะ ได้บ่อุ้มหนึ่ง บ่ยังดอก
พอดีมาจากเดี๋ยวกำลังลนขวดอุ้ม
บ่
โอ้อุ้มแล้วครับ
เนาะโอ้ แต่ไร่น่ะมันน้อยเนาะ